ว้าวว้าวว้าว วิว ผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยครับ ก็อยู่บนเขา ตรงนี้นะ พระธาตุสี่คูบา สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมบ้านครับผม ข้อดีของบ้านหลังนี้คืออะไรด้านหน้าติดกับถนนลาดยางเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านใหญ่เลยสำหรับเพื่อนพี่นั้นที่มีความสนใจครับผมเรียนเชิญนะครับแล้วก็ด้านข้างติดถนนนะฮะก็เท่ากับบ้านหลังนี้ติดถนน2ด้านเลยนะแล้วก็ในส่วนของประตูมาชมประตูในส่วนของหน้าบ้านประตูอยู่ที่ 4.9 เมตรนะครับ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายเลยแล้วก็ความกว้างของเนื้อที่นะครับเมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้วเนาะแต่ละล็อกเนี่ยมันอยู่ที่ 2.5 เมตรเนาะทีนี้ผมก็นับล็อกเลยแล้วก็คูณไปเลย ยอมรับว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยสำหรับเพื่อนพี่ๆที่มีความสนใจนะลองติดตามคลิปนี้ดูก่อนครับผม ความกว้างอยู่ที่ 22.5 เมตรนะฮะแล้วก็ด้านหน้าติดกับถนนลาดยางมีเพื่อนบ้านครับผมไม่เปี่ยวเนาะแล้วก็ในส่วนของความลึกของบ้านหลังนี้จากตรงนี้เลยนะครับไปจนสุดท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่ 22 เมตรครับผมนี่ สำหรับเพื่อนที่ชอบในโทนสีเขียวเนี่ยเรียนเชิญนะแล้วก็อายุบ้าน 25 ปีครับผม นี่ มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะครับเนื้อที่ทั้งหมด 131 ตารางวา พิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับผมส่วนภายในแปลงนั้นมีลำไยนะครับเอาไว้บริโภคเนาะก็2ต้นนะฮะด้านหน้า สำหรับเพื่อนพี่ๆเนี่ยที่มีสอบถามมาว่าฉันต้องการบ้านไม่เปี่ยวมีเพื่อนบ้านเนี่ยโอ้เรียนเชิญนะก็พิกัดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เนาะมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะครับไม่เปลี่ยวครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้านกัน นี่อันนี้ผมเดินเข้ามาในบ้านแล้วนะเพื่อนนะ เลขที่ 18 หมู่ 5 แล้วก็ด้านบนเป็นกระเบื้องลอนคู่นะด้านบนแล้วก็ใต้ฝ้านี่จะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับข้อดีของสมาร์ทบอร์ดคือ ไม่มีปัญหาเรื่องมอดเรื่องปลวกนะนี่นะครับลักษณะบ้านสำหรับเพื่อนพี่นี่เรียนเชิญนะแล้วก็บ้านหลังนี้ผมสอบถามจากคุณลุงมีการยกพื้นขึ้นมานะตรงนี้นะฮะยกขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ 80 เซนนะก็จากตรงนี้นะครับยกขึ้นมาแล้วก็ด้านในเนี่ยก็ อัดด้วยดินก็คืออย่างบางหลังเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะโล่งเนาะแต่นี้เขาอัดด้วยดินเต็มเลย ก็คือข้อดีคือบ้านไม่ทรุดเนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านแขกไปใครมาเนี่ยโอ้สามารถมองได้เลยแล้วก็ด้านบน เป็นฝ้าทีบาร์เห็นไหมครับเป็นฝ้าแขวนเนาะนี่บ้านหลังนี้หลังใหญ่เนาะประกอบไปด้วย2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับแล้วก็ด้านล่าง จะมีห้องนอน1ห้องแล้วก็ห้องน้ำนอกบ้านเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน1ห้องเนาะแล้วก็ห้องน้ำนอกบ้านก็อยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็เจ้าของเลือกใช้กระเบื้อง30x30นะครับส่วนประตูจะเป็นประตูไม้สักเนี่ยนะครับโอ้อย่างดีเลยส่วนความสูง อยู่ที่2.70 เมตรนะเพื่อนนะความสูงจากพื้นเนี่ยนะฮะ ถึงฝ้าอยู่ที่2.70 เมตรแล้วก็ด้านบนเป็นฝ้าทีบาร์เป็นฝ้าแขวนเนี่ยนะฮะอันนี้เจ้าของก็ยังคงอาศัยอยู่เนาะทีนี้เจ้าของมีความประสงค์ต้องการจะขายเนื่องจากว่ามีบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เลยต้องการที่จะแบ่ง ขายสำหรับเพื่อนพี่ที่ ชอบในส่วนของอากาศทางเหนือเนี่ยโอ้เรียนเชิญเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่นี้ผมไม่เข้าไปถ่ายทำเนาะเพราะว่ายังมีของอยู่ด้านในนะฮะ ห้องนอนใหญ่ ความกว้าง3คูณ 3.5 เมตรนะฮะ3เมตร 3.5 เมตรมานี่เลยครับ 3.5 เมตรส่วนความสูงแจ้งไปแล้วนะครับ2.70 เมตรนะครับถึงด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นห้องพระนะครับแล้วก็พอเดินมา ซ้ายมือทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ 1.6 คูณ 2.6 เมตรนะครับห้องน้ำนี่อยู่ซ้ายมือ มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับนี่ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ในส่วนของด้านในก็จะเป็นชักโครกนะครับ เห็นไหมก็จะประมาณนี้ ทีนี้พอ ออกมาจากห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก 2.6 คูณ 3 เมตรนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมนิดนึง นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ 2.6 คูณ 3 เมตรเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับมีการติดตั้ง มุ้งลวดแล้วนะครับเรียบร้อยกันยุงกันแมลงเนาะแล้วก็ในส่วนของหลังบ้าน เราเดินมาก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวเนี่ยนะครับ ส่วนบ้านหลังนี้ทำกับข้าวเขาจะทำอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ส่วนมากแล้วครัวไทย ส่วนใหญ่แล้วจะทำกับข้าวนอกบ้านตรงนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหาร ส่วนห้องครัวจริงๆอยู่ด้านนี้เลยครับ ปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ยไม่รบกวนเนาะในเวลาเราทำกับข้าวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนอกบ้านตรงนี้จะเป็น ส้วมนั่งยองความกว้าง 1.5 คูณ 1.5 นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังมีกำแพง รั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านเนาะเนี่ยนะฮะ แล้วก็เรามาชมในส่วนของห้องครัวฝั่งนี้ สำหรับครัวไทยส่วนใหญ่แล้วก็จะทำ กับข้าวนอกบ้านเนี่ยครับเนี่ยดึงสลักออกนี่เห็นไหม นี่เป็นห้องครัว ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำกับข้าวตรงนี้แล้วก็เป็นห้องเก็บของด้วยเนาะนี่เห็นไหมแล้วก็จะมีไม้ระแนงเห็นไหมครับตรงนี้เป็นห้องครัวแล้วก็มีอ่างล้างจานอยู่ด้านนู้นเนาะ เนี่ยนะครับ สำหรับเพื่อนพี่ๆที่กำลังมองหาบ้านเนี่ยเรียนเชิญเลยนะครับ จุดประสงค์ในการขายผมแจ้งแล้วเนาะเจ้าของ มีบ้านอีกหนึ่งหลัง ส่วนสภาพบ้านที่ผมเดินสำรวจดูเนี่ยอายุ25ปีถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะ เนี่ยนะฮะไม่มีปัญหาเรื่อง ทรุดแล้วก็ปูนแตกไม่มีนะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็เทปูนรอบบ้านเลย ทีนี้เรามาชมในส่วนของ บ้านหลังเล็กอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือ1ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ด้านหลังเนาะ ทีนี้เรามาชมในส่วนของ ห้องนอนเล็ก นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงเนาะ ขนาด 3.8 คูณ 3.5 เมตรนะครับอันนี้เป็นห้องนอนเล็กอีกหลังหนึ่งเห็นไหม แล้วก็โทนก็จะเป็นโทนสีเขียวด้านบนจะเป็นฝ้าทีบาร์เป็นฝ้าแขวนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง มองออกไปก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะฮะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ส่วนบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้วนะ คือหมายความว่าเราหันหลังเข้าบ้านเนี่ย ด้านหน้าจะเป็นทิศใต้นะครับ นี่ฝั่งนี้เลยเห็นไหมแล้วก็ทางด้านซ้ายตรงนี้ก็เจ้าของส่วนใหญ่แล้วน่าจะ ตัดพวกฟืนเนี่ยเอาไว้ใช้เนาะส่วนใหญ่วิถีชาวบ้านก็จะประมาณนี้เนี่ยนะครับเห็นไหม จะเป็นฟืน มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับย้ำเนื้อที่อีกครั้งหนึ่ง131ตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 2.2 ล้านนะ แล้วก็ให้ชมบ้านอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิปนะครับนี่เป็นไงครับ สวยสดงดงามด้านบนเป็นกระเบื้องลอนคู่เห็นไหม นี่เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ไปแล้วครับ